เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นมากนะคะ โชคลาภเด่นมากนะคะ โชคลาภทั้งนั้นเลยนะคะ คุณมีโอกาสได้เงินก้อนด้วยนะคะเนี่ยนะคะ จะได้รับข่าวดีจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ จะได้รับข่าวดีจะมีสิ่งดีๆเข้ามา มีโอกาสไปเลี้ยงฉลองไปกินเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ไปงานเลี้ยงนะคะ มีคนชวนไปทานข้าวนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ ระวังปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆจะตามมาให้ปวดหัวแค่นั้นเองนะ อย่าคิดมากอย่าคิดเยอะนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเขียวนะคะ สีแดง สีเขียวแล้วก็สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สามเจ็ดหนึ่ง นะคะ สามเจ็ดหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ